มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาให้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu MU-X นะคะ ตัวประหยัดตัวเริ่มต้นเลยตัวนี้เป็นตัว 1.9 Active ปี 2022 จดทะเบียนการใช้งานปี 2023 และที่สำคัญไมล์เพียงแค่ 46,000 โลค่ะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้ใหม่กริบเลยนะคะ เป็นรถที่เจ้าของเดิมนะคะ อาจจะภาระเยอะนะคะ น่าจะผ่อนไม่ไหวคุณลูกค้าค่ะ คันนี้การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำและรถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิว ให้ทุกๆท่านได้รับชมก็คือรถนะคะ มีเล่มทุกคันค่ะ สนใจรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถครอบครัวมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาด รถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพาทุกท่านมาพบกับรถครอบครัวนะคะ กับรถ Isuzu นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว MU-X 1.9 Active ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2022.23 ค่ะ ไมล์เพียงแค่ 46,000 โลเท่านั้น การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น หากนำออกไปแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีซื้อคืนค่ะ และที่สำคัญเอารถออกไปไม่ต้องกลัวเลยว่าสถาบันการเงินหรือว่าใครที่ไหนจะมาทวงคุณนะคะ คันนี้เอาออกไปแล้วเป็นของคุณแน่นอนค่ะนะคะ การันตีสภาพเดิมแบบนี้นะคะ ไม่ไว้ใจไม่ได้แล้วกับเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวแพลนกล้องไปสักนิดนึงอันนี้นะคะเป็นตอนนี้น้ำหนึ่งก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะของบริษัทเพชรยนต์อยู่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพค่ะคุณลูกค้าค่ะที่นี่เปิดมา 24 ปีแล้วเป็นเจ้าของเป็นที่ของเจ้าของเขาเองนะคะ ไม่ได้เช่าใคร อันนี้ก็คือมั่นใจได้แล้วนะคะและเปิดมายาวนานถึง 24 ปีด้วยเอาละค่ะนะคะคันนี้นะคะ มาดูคันนี้กันก่อนดีกว่า ป้ายแดงอยู่ที่ 1,174,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเราขายอยู่เพียงแค่ 899,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,700 ค่ะนะ 15,700 รับรายได้อยู่ที่ประมาณ 36,000 37,000 ขึ้นไปก็ซื้อคนเดียวจบละค่ะคันนี้นะคะเดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนตัวนี้นะคะ เป็นตัว 1.9 Active ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2022.23 ค่ะ คันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัวประหยัดนะคะ คุณลูกค้าคะมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ คันนี้นะคะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ได้ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็กระจังหน้าสีดำค่ะ คุณลูกค้าคะนี่นะคะ สีขาวสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงด้านข้าง คันนี้ขับมือเดียวไมล์ 46,000 โลค่ะ การันตีสภาพเดิมมาพร้อมกับเนี่ยค่ะ กรอบไฟตัดหมอกนะคะ กรอบไฟตัดหมอกสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีกรอบไฟตัดหมอกให้อันนี้คุณลูกค้าก็สามารถนำไฟตัดหมอกมาใส่ได้เลยนะคะ ในส่วนของแม็กค่ะ ตัวนี้จะเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแม็กเนี่ยค่ะแม็ก6รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน คันนี้จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ยางขอแม็กขอบปี 2017 นะคะ ก็จะได้นี่ค่ะซีรีส์ยางนะจะอยู่ที่ 255/65 R17 ค่ะ คุณลูกค้าคะมาดูซุ้มล้อใกล้ๆกันดีกว่า นี่น้ำหนึ่งให้ดู สามารถเข้ามาทดลองขับรถได้นะ เข้ามาดูตัวรถได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขานะคะ เรายินดีค่ะนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ใกล้ๆกับซุ้มล้ออยู่ตรงข้างแก้มนะ กระจกมองข้างสีดำนะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วย ที่เปิดด้านนอกเป็นสีขาวมาพร้อมกับเบ้ากันรอยที่เป็นสีดำนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่น้ำหนึ่งให้ดูตัวน็อตต่างๆ การันตีสภาพเดิมค่ะ นี่น็อตไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไขเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ให้ดูตัวน็อตแผงประตูสีดำนะคะ แผงประตูสีดำตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุนะคะ สีเงินนะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน ตรงนี้จะเป็นผ้านะนี่จะเป็นพลาสติก ก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะให้นะนี่ให้ดูภายในจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำก็ทรงสปอร์ตเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ การันตีสภาพเดิมนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้หรือโทรมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ที่ 0961984963 ค่ะนี่น้ำหนึ่งให้ดูนะคะ ดูโดยรวมนะคะ ภายใน มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็มีสครับเขาเรียกว่าอะไรอะแผ่นสครับเพจเนาะก็คือตัวกันรอยตรงนี้นะคะอ่ะมาดูประตูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวน็อต กระจกเดิมรอบคันค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ 096 198 4963 นะคะ นี่ก็คือแผงประตูนะคะ สีดำนี่ได้แผงประตูสีดำตรงนี้ก็มีตัวกันรอยนะคะ แล้วก็ได้บันไดข้างสีดำด้วยนะคะ ได้บันไดข้างสีดำมาดูในส่วนของล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ ได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ก็แม็กเดิมๆจากโรงงานค่ะคุณลูกค้าค่ะคัสซีเดิมๆสวยๆเลยช่วงล่างแน่นหนึบไมล์ 46,000 โล อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เราก็จะใส่ให้ครบนะคะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟ LED มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วยนะคะอ่ะเปิดดูด้านท้ายสักนิดหนึ่ง นี่นะคะ เป็นรถ7ที่นั่งอ่ะ อันนี้ถ้าให้ดันขึ้นให้ดูก่อน ถ้าดันขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวนะ ให้เท่ากันอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ รถครอบครัว7ที่นั่ง ตรงนี้ก็เป็นที่วางสัมภาระเนาะด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อ่ะนี่ ก็มีช่องใส่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่ง นี่นะคะ ไป ตรงนี้ อ่ะก็ประกอบให้ได้นะคะ นี่ มี power outlet นะคะ ก็คือมีช่องเสียบชาร์จไฟ มี 3 จุดด้วยกันนะ มีด้านหลัง 1 จุดนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูอีก 2 จุด นี่ค่ะ ก็มี นี่ให้ คุณลูกค้าค่ะสามารถเข้ามาทดลองขับได้ถ้าพับนะคะอ่ะถ้าแบบจะเอนนะคะ เอนเบาะได้ขนาดไหนก็ได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ หรือว่าจะพับเบาะอ่ะก็พับเบาะลงแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ รถ Isuzu MU-X เนี่ยเวลาพับนะคะเขาจะพับเบาะลงแบบ เรียบไปแบบนี้ไม่ได้แบบพับขึ้นข้างนะคะ ก็พื้นที่ใช้สอยตรงกลาง ก็จะเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็วางสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ถ้ามากัน5ที่เนาะด้านหลังก็วางสัมภาระได้เยอะ นะคะอ่ะ พับ ดึงขึ้นมา สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็มีที่วางแก้วน้ำเนี่ยค่ะสองฝั่งที่วางแก้วน้ำสองฝั่งนะคะ อ่ะก็ตรงนั้นก็สามารถเชื่อมต่อกับคาร์ซีทได้ นี่ค่ะ ส่วนไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเนี่ยค่ะ ไฟท้ายไฟเดิม เป็น LED นะคะ ตัวน็อตต่างๆ ค่ะ คุณลูกค้าคะนี่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงทักมาได้เลยนะ อ่ะ นี่ มา เดี๋ยวก้มต่ำดูด้านล่างกันบ้าง ก้มต่ำดูด้านล่างกันบ้าง อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เราก็จะใส่ให้ครบอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งไปตอนแรกนะคะ นี่ค่ะ ท้ายเดิมสวยๆเลยค่ะ สนใจทักเข้ามาแดดเริ่มแยงแล้วนะคะ เมื่อกี้ถ่ายยังไม่มีแดดเลย แดดเริ่มแยงแล้ว อ่ะ นี่มาดู นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะผ้าสีดำ แล้วก็แผ่นยางรองมีให้เรียบร้อยอ่ะ power outlet อีกหนึ่งจุดจะอยู่ตรงนี้ค่ะ จะมีปลั๊กเสียบไฟด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงห้องผู้โดยสารนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มีแอร์ ทุกจุดทุกตำแหน่ง ด้านหลังก็มี ด้านหลังก็มีนะคะ อ่ะ นี่ มาดูด้านหน้ากันบ้าง นี่ค่ะ ด้านหน้า อ่ะ มาดูด้านในกันดีกว่า คุณลูกค้าคะ กระจก มองหลังมีตัวปรับลดแสง ไฟด้านหน้า ไฟนะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีชาร์จไฟช่องเสียบไฟอีกหนึ่งที่ก็อยู่ตรงนี้ มี3ที่ด้วยกัน มีลูกค้าถามมานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็มี แอร์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกคันนี้นะคะ จะเป็นกุญแจบิดไขสตาร์ท รถขับมือเดียวค่ะ คุณลูกค้าคะ สตาร์ท มาดูหน้าจอกันดีกว่า นี่นะคะ เลขไมล์ 46,718 โล สตาร์ทรถนะคะ คันนี้นะคะมีกล้อง มองหลังขณะถอยจอด พร้อมเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ มีเส้นกะระยะชัดแจ๋วเลย ชัดแจ๋วเลยนะคะ ก็ ปรับเบาะนิดนึงให้ดูพวงมาลัยค่ะคุณลูกค้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย power มีฟังก์ชันด้านซ้าย นี่ค่ะ เป็นพวงมาลัยสีก้าน ตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน นี่นะคะ เบรกได้เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ เบรกมือไฟฟ้า ก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะนะคะ มีปุ่มstart stop นะคะ นี่ แล้วก็นี่คือคอนโซลด้านหน้า 899,000 จะผ่อนอยู่ที่ 15,700 ค่ะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิต ผ่อนดีผ่อนตรง จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่า คันนี้นะคะ กระจกมองข้าง ก็จะปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าเป็นพับมืออยู่นะคันนี้นะคะ หมายถึงว่ากระจกมองข้างนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกระจกทั้ง4บานก็เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักมานะคะ มา นี่นะคะ ด้านข้างติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อย สันเหลี่ยมคมนะคะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ คุณลูกค้าคะเรามีการปรับสภาพให้สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ทักเข้ามาได้ มาดู นี่ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ นี่ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ Isuzu DDI นะคะ Blue Power ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ น้ำมันเครื่องพวกของเหลวให้ก็จะเช็คเบื้องต้นให้ค่ะ แผ่นเพจนะคะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ แผ่นเพจพวกตัวน็อตต่างๆ นี่นะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลย 0961984963 คานด้านหน้าค่ะ นี่นะคะ ไฟด้านหน้า ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ จากโรงงานผลิตเลย พวกตัวน็อตต่างๆ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ 0961984963 รอยเมคอัพต่างๆ นี่ค่ะ ห้องเครื่อง คุณลูกค้าค่ะ คันนี้เป็น Isuzu MU-X 1.9 Active นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2022 จด 23 นะคะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ย้ำนะคะ หากนำรถออกไป และเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนค่ะ คันนี้นะคะ ป้ายแดง 1,174,000 นะคะ เราขายเพียงแค่ 899,000 ก็คันนี้นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,700 เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาได้ค่ะ 0961984963 สนใจยังไงทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้เลย คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน มี warranty หลังการขายให้ค่ะ คุณลูกค้าขา มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ สนใจยังไงนะคะ ก็สอบถามแอดไลน์มาได้เลยนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ